สวัสดีทุกท่านนะฮะ ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนทุกท่านนะฮะ เข้าสู่งานแถลงข่าว Seiko Save the Ocean ครับผม
Thank you very much, first of all, to you know, join our uh, Save the Ocean, SEIKOProspex Save the Ocean activity today.
ทางจังหวัดก็รู้สึกขอบคุณนะครับทางภาคเอกชนที่ทำกิจกรรมดีๆนะครับที่เป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
ขอบคุณไซโก้ที่เข้าใจพวกเรา แล้วก็คิดถึงธรรมชาติของพวกเรานะคะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนครับพี่ซันนี่ครับ
ไม่ทราบครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดิ
เราเล่นเราเล่นเราจะทำบ้านเมื่อวานไงบ้านปลากระชังปลาเรานั่งเรือภูเก็ตไปปล่อยนะฮะ
อ่ะบ้านปลา ไปไปภูเก็ตดิพี่อยู่ตรงนี้แหละ
เอาอยู่กระบี่ฮะปล่อยกระบี่ใช่
ใช่ครับผมแล้ววันนี้พี่พี่ผมคุยกันเมื่อกี้เขาบอกว่าพี่ซันนี่จะลงทุนถึงขั้นว่ากระโดดลงไปเอานะบ้านปลาเนี่ยลงไปใต้น้ำแล้วเอามือควักเรียกปลาเข้ามาเองนี่จริงไหม
ทำอย่างนั้นทำไมอะฮะ
<laughs> กลัวปลามันหลงไงพี่
ไม่มันหลงถ้าหลงก็ไม่ต้องเป็นปลาแล้ว
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่กลางทะเลแล้วนะครับผมอยู่ตรงระหว่างหมู่เกาะห้องนะฮะซึ่งเจ้าตัวบ้านปลาเนี่ยมีประโยชน์จากท้องทะเลมากๆนะครับเพราะจะเป็นที่ที่ทำให้ปลาเนี่ยสามารถมาอาศัยอยู่ได้เวลาเกิดคลื่นใต้น้ำแรงๆนะครับและที่สำคัญนะฮะมีบ้านฮะฝนตกปลาจะได้ไม่เปียกนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือปลาเนี่ยจะได้มีที่วางขงวางไข่ได้นะครับผมเพื่อที่จะได้รักษาพันธุ์ของปลาเนี่ยให้มันอยู่สืบทอดต่อไปนะฮะ หลังจากที่เราปล่อยบ้านปลาเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เนี่ยเรากำลังไปที่อ่าวท่าเลนนะฮะเพื่อปล่อยปูที่ป่าชายเลนนั่นเองนะครับผมซึ่งการปล่อยปูเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่ามันคือเรื่องปกตินะฮะใช่ฮะมันคือเรื่องปกติและเป็นเรื่องปกติที่เราควรทำเพราะว่าเราเอาอะไรจากธรรมชาติไปเยอะเราก็ต้องคืนสมดุลให้กับธรรมชาติด้วยเช่นกันนะครับผมตอนนี้นะฮะเรากำลังจะเปลี่ยนเรือนะครับผมจากเรือลำใหญ่ที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยเป็นเรือพายนะครับเขาเรียกเรือคายักเพราะว่าทางที่เราเข้าไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงเรือลำใหญ่มันเข้าไปไม่ได้ก็ต้องเป็นเรือลำเล็กเข้าไปนะครับ ปล่อยเสร็จแล้วมันไปไหนต่อพี่
มาเดินกลับเข้าถังแล้วกลับบ้าน
มันไม่เข้าถังสิมันก็อยู่ที่ของมันนี่แหละ
ระวังเหยียบมันนะเพิ่งปล่อย
อ่าโอเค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 ไปอยู่กับเพื่อนๆนะลูก
ผมเองก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของบริษัทไซโก้ได้ร่วมอนุรักษ์ทะเลบ้านเราให้ยั่งยืน
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะครับทางบริษัทที่เล็งเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรทะเลบริเวณอ่าวท่าเลนนะครับคือตรงนี้เป็นอู่ข้าวอู่น้ำของชุมชน เราต้องใช้ทรัพยากรแล้วเราก็ต้องดูแลห่วงแหนทรัพยากรนะครับแล้วก็เป็นโอกาสดีที่บริษัทไซโก้เข้ามาร่วมสนับสนุน ซึ่งทำให้ทรัพยากรตรงนี้มันมีความยั่งยืนเพิ่มยิ่งขึ้นนะครับ
ขอบคุณมากนะครับที่ เอาเล่นนะครับผมก็วันนี้นะครับก็ภารกิจก็สำเร็จลุล่วงด้วยดีนะครับผมก็ขอบคุณนะครับทางลูกค้าไซโก้ทุกท่านนะครับผมที่เชิญผมมาทำภารกิจดีๆอะไรแบบนี้ครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมแล้วก็ ขอบคุณอาสาสมัครพิทักษ์ทะเลทุกท่านนะครับผมแล้วก็ชุมชนชายฝั่งนะครับผมแล้วก็ชาวทะเลนะครับผมแค่นี้แหละครับผมที่เหลือผมนอนแล้วครับ ก็ไว้เจอกันนะครับผมขอบคุณมากครับ
ต้องขอขอบคุณโปรเจกต์ Seiko Save the Ocean มาก ๆ เลยนะฮะ ที่ทำให้ผมเนี่ยได้มาอนุรักษ์ทรัพยากรทางท้องทะเล และได้มาเพิ่มพูนทรัพยากรทางท้องทะเลด้วยนะครับผม ส่วนครั้งหน้าเนี่ยเราจะไปกันที่ไหนรอดูกันติดตามไปนะครับผม แต่วันนี้ฮะผมเพิ่มพูนไปแล้วไงทรัพยากรทางท้องทะเล ขอตัวลงไปดูก่อนแป๊บหนึ่งฮะไปแล้วฮะ